โอเคค่ะสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง
ค่ะ
ว่า
ตัง
funny วันนี้พวกเราสองคนจะมาทำอะไรกันครับน้องต้นตรัง
ทุเรียน
อะไรนะ
ทุเรีย
อะไรนะ
นกินทุเรียน
กิน ลูกเรีย
ทุเรียนลูกเรียนหรือทุเรียนแต่ว่า
น วันนี้เราจะมากินทุเรียนกันนะคะทุกคนไอเป็นทุเรียนทรายขาวนะคะโอเคค่ะแนะนำนะคะคนที่หิวอยู่ก็ ทำใจไว้ โอเคทุกคนวันนี้เราก็จะมากินทุเรียนกันนะคะแต่ก่อนอื่นเราจะต้องไปแกะทุเรียนกันก่อนนะจ๊ะ
ทำใจ ทำใจไว้นะ แย่
ไปแกะทุเรียนที่เราจะมากินในวันนี้คือมันใหญ่มากทุกคน
แล้วก็มีน้ำ
หนักสี่กิโลนะคะราคาห้าร้อยบาทนะคะ ตกโลละประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะทุกคน
อุ้ย ระวังด้วยนะ
คือมันใหญ่มาก
ใหญ่ปะ
อันนี้มันเป็นพันทรายขาวนะคะทุกคนดูสิอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
มันแบบ
โดนขา
ทุกคน มันน่ากินก็จริงแต่ มันใหญ่มากเลยอะทุกคนหมอนทองพันทรายขาวนะคะทุกคนคือเป็นทุเรียนหมอนทองแต่ปลูกที่ทรายขาวนะจ๊ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันน่ากินมากและนี่คือเราเปิดเองเลยเหรอเนี่ย
ก็มีน้ำแดงเรียน น่ากินแต่ก็ระเบิด
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปิดเดี๋ยวให้ ป๊าป๊าทำให้นะจ๊ะเพราะมันใหญ่เกินไป
เออใหญ่เกินไป
เราไม่สามารถที่จะ
อู้
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้
แกะแบบนี้เลยเหรอ
ยโอ้ยโอ้ย
โอ๊ยตื่นเต้นเกินไปต้นตังเอ้ย
เอออันนี้คืออันนี้คืออันนี้คือสามารถเอาไปทำอาวุธได้อะคือเอาไปหกหัวเอาคือเอาไปทุบทีตายเลย
โอ้โห
เพราะมันเป็นหนาม
ไม่มีใครคิดอย่างนั้น
เพราะมันเป็นหนามไง
นี่ก็คือหนอนด้วง
มันไม่มือ
เราจะมากินเพราะฉะนั้นต้นตังต้องกินด้วยนะคะ
ไม่
ทุกคนมันสูง คือชิ้นที่ว่าจะมากินกันนะคะทุกคน
จริงเหรอ
อ่าน้องต้นตังหยิบชิ้นที่น้องต้นตังจะกินเลยเล็กๆนี่ลูกเล็กๆนี่ต้นตุงเอาลูกเล็กๆและนี่คือชิ้นที่น้องต้นตังกิน และนี่คือชิ้นที่ว่าจะกินและน้องต้นตังก็จะกิน มา
สำรับ
ไปกินกันเราจะมากินกันนะฮะ อ่า อ่ะ อืม มาอีกชิ้นเล็ก ทุกคน ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด
กดเลยกดแชร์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 ดีนะ
กด กด อย่าลืมกดเอาไม้ท่ากระดิ่งหนึ่งสองสามอย่าลืมกด
กระดิ่ง
ติ๊งด้วยนะคะ
ไหนดูจอมั่งเลยเผื่อเผื่อใบหูสักครั้ง
อืมยำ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 เอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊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 ง ด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ไปละบ๊ายบาย